ขุดได้ในประเทศไทยนะครับมาจากก๊าซธรรมชาติจากแหล่งบงกชเอราวัณและลานกระบือ 3 แหล่ง 3 แหล่งนี้เนี่ยผลิตก๊าซได้ 3 ล้านตันต่อปี แต่คนไทยใช้ก๊าซอยู่นะครับครัวเรือนแค่ 2 ล้านตันต่อปี เพียงพอไหมครับ เพียงพอ แต่รัฐบาลกำหนดนะครับรัฐบาลที่ปฏิวัติมาเนี่ยแต่ก่อนนี้คนไทยใช้ก๊าซหุงต้มต้นทางนะก่อนบวกภาษี 10 บาทต่อกิโลเท่านั้นถูกนะครับก็ได้ก๊าซราคาถังละ 200 กว่าบาทนะครับบวกภาษีแล้วเรียบร้อยอะไรก็ 200 กว่าบาท แต่พอปฏิวัติปุ๊บยกเลิกราคาก๊าซในประเทศทั้งหมดให้สมมุติใหม่ว่าก๊าซจากแหล่งบงกชเอราวัณลานกระบือเข้าโรงแยกก๊าซโรงแยกก๊าซเหล่านั้นไปตั้งอยู่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แล้วโรงกลั่นน้ำมันที่เคยอยู่ในประเทศไทยก็สมมุติใหม่ว่าโรงกลั่นไทยนั้นถ้าจะผลิตก๊าซหุงต้มต้องไปอยู่ประเทศซาอุเหมือนกันเห็นไหมครับมันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับว่าน้ำมันกำหนดแบบนี้ไปแล้วก๊าซก็โดนด้วยคราวนี้ไปไกลกว่าเดิมคือไปสมมุติว่าอยู่ที่ซาอุหมดเลยพอได้ก๊าซออกมานะครับต้องออกมาที่เมืองราสทานูราเท่านั้นแล้วต้องขนส่งลงเรือมานะก๊าซหุงต้มนะทั้งที่จริงๆมันทำอยู่ที่ระยองเนี่ยขนส่งลงเรือมาปุ๊บบวกค่าขนส่งค่าประกันภัยค่าสูญเสียระหว่างขนส่งให้คนไทยจ่ายจากเดิมเนี่ยโรงแยกก๊าซอยู่ที่10 บาทต่อกิโลใช่ไหมครับก่อนปฏิวัติตอนนี้28 บาทต่อกิโลแล้วกองทุนน้ำมันจะไม่พังได้ยังไงตอนนี้ก๊าซทุกถังที่เราซื้อ300กว่าบาทกองทุนน้ำมันจะต้องอุ้ม200กว่าบาททุกถัง ท่านก็บอกเพื่อการแข่งขันอะไรต่างๆนะเวลาออกกฎหมายอะไรต่างๆแต่ความจริงแล้วเนี่ย มันกลายเป็นการสร้างกำไรให้ธุรกิจพลังงานใช่หรือไม่ เพราะผมไปตามดูรายงาน 56-1 ของบริษัทพลังงานขนาดใหญ่พบว่าธุรกิจก๊าซก่อนการปฏิวัติมีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ 40,000 ล้าน หลังจากปฏิวัติแล้วเปลี่ยนราคาไปแล้ว 2-3 ปีมีกำไรในธุรกิจเดิม 90,000 ล้านบาท นี่คือต้องตั้งคำถามดังๆว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนสูตรใช่หรือเปล่าแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยก่อนรัฐบาลนี้ก็ใจดีเหมือนเดิมนะครับไปจัดสรรก๊าซในประเทศไทยให้ธุรกิจเปโตรเคมีใช้ก่อนอันนี้สำคัญมากนะครับก๊าซมีอยู่ 2-3 ล้านตันเนี่ยคนไทยใช้พอแต่ไปจัดสรรให้เปโตรเคมีใช้ก่อนแต่ในกฎหมายเขียนว่าใช้ร่วมกันอันดับแรกแต่จริงๆไม่ใช่ครับภาคปฏิบัติเปโตรเคมีต้องใช้ก่อนเพราะเขาไปทางท่อตามสัญญาระยะยาวยังไงก็โรงแยกก๊าซก็ต้องจ่ายก๊าซไปให้เขาก่อนอยู่ดีก๊าซก็หมดไปก็เหมือนผลักคนไทยไปให้ใช้ก๊าซในส่วนของโรงกลั่นโรงกลั่นเขาบอกเอ้ยฉันนำเข้าน้ำมันดิบนะไม่ยอมต้องซื้อราคาแพงแต่ก่อนปฏิวัติยังเป็นราคาที่คุยกันได้ก็คือว่าราคาไทยส่วนหนึ่งนะ ราคานำเข้าส่วนหนึ่งมาหารกัน ซึ่งก็พอรับได้อยู่ เพราะจริงๆ โรงกลั่นนะต้องเข้าใจว่าก๊าซหุงต้มเป็น by product ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เป็นสัมปทานแล้วก็ควรจะช่วยเหลือประชาชน แต่รัฐบาลท่านประยุทธ์หลังปฏิวัติมาใจดีมากนะครับ ปฏิวัติเสร็จปุ๊บให้ทุกคนได้ราคาสมมุติว่าโรงกลั่นและโรงแยกไปอยู่ประเทศซาอุหมดเลย แล้วก็บวกค่าขนส่งค่าโสหุ้ยทั้งหลายในการนำเข้าเป็นทิปให้คนไทยจ่าย และสุดท้ายกองทุนน้ำมันก็ต้องแบก ในที่สุดผมเชื่อว่ากองทุนน้ำมันนะครับถ้าไม่แก้ตรงนี้นะผมคิดว่าหายนะ ตอนนี้ติดลบประมาณ 100,000 ล้านนะครับเป็นส่วนของน้ำมันประมาณ 50,000 กว่าที่เหลือก็เป็นส่วนของก๊าซแล้วก๊าซเนี่ยผมเชื่อว่าจะขึ้นราคาแน่แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าขึ้นราคาก็เป็นผลงานชิ้นโบดำของรัฐบาลทีเดียวเพราะแต่เดิมเรื่องก๊าซไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเดือดร้อนเพราะเป็นสิ่งที่เราผลิตได้ในประเทศไทยแต่เราไปเปลี่ยนสูตรเท่านั้นเองทำให้เกิดความเดือดร้อน ดังนั้นผมเสนอแนวทางแก้ไขเลยแล้วกันนะครับก็กราบเรียนงี้ครับว่าข้อที่1ให้ถอยกลับไปใช้สูตรเดิมก่อนที่จะปฏิวัติกองทุนน้ำมันจะลดปัญหาลงได้มาก ข้อที่2ให้ยกเลิกเรื่องไบโอดีเซลเรื่องน้ำมันปาล์มเอามาผสมในน้ำมันสำเร็จรูป ถามว่าทำไมตอนนี้น้ำมันปาล์มของเราที่มาเติมในรถเนี่ย50 กว่าบาทแต่ที่มาเลเซียมัน40 กว่าบาทเองนะเพราะฉะนั้นเรายกเลิกไปเถอะถามว่าแล้วเกษตรกรเดือดร้อนหรือไม่ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าเรามีการประกันราคาปาล์มดิบอยู่ที่4.50 บาทอยู่แล้ว2ราคามาเลเซียเป็นตลาดโลกมันค้ำอยู่ที่40 กว่าบาทข้อที่3ก็คือเราไม่ควรเอาพลังงานไปแย่งอาหารของคนพลังงานแพงไม่พอมาทำกับข้าวแพงอีกเพราะฉะนั้นพลังงานควรจะอยู่ในส่วนของพลังงานไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องของอาหารทำตรงนี้ปุ๊บกองทุนน้ำมันจะมีภาระลดลงทันทีและจริงๆแล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือตั้งเพดานค่าการกลั่นซะผมว่าจบ ราคาน้ำมันจริงโดยไม่ต้องอุ้มเนี่ย30 กว่าบาทต้นผมว่าเห็นได้ อย่างนี้ครับกองทุนน้ำมันเนี่ยไม่ใช่เงินของรัฐเป็นเงินของประชาชนคนไทยทุกคนนอกจากเก็บเงินกองทุนน้ำมันแล้วมันไม่พอก็ไปกู้กู้เนี่ยก็เป็นเงินของเราอีกผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันแตกต่างจากอาเซียนพอสมควรโดยเฉพาะมาเลเซียหรืออินโดนีเซียเนี่ยเขาจะบอกว่าทรัพยากรเป็นของปวงชนรัฐในฐานะตัวแทนที่ต้องบริหารเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดของประชาชนกรณีมาเลเซียง่ายมากราคาน้ำมันมาเลเซียวันนี้นะครับ16 บาทต่อลิตรราคาก๊าซวันนี้ของมาเลเซียประมาณถังละ228 บาทเมื่อเทียบกับไทยโดยไม่ต้องอุ้มถามว่าเขาทำได้อย่างไรก็บอกว่าทำได้อย่างนี้ครับเขามีบรรษัทพลังงานแห่งชาติเมื่อราคาน้ำมันแพงก๊าซแพงบรรษัทพลังงานแห่งชาติกำไรเยอะถูกไหมครับก็เอากำไรเนี่ยมาจ่ายคืนให้หลวงประมาณ 60-70% ของกำไรที่เขามีให้หลวงไปเลยหลวงก็แบ่งส่วนหนึ่งมาจ่ายหน้าปั๊มดังนั้นเวลาไปมาเลเซียกรุณาไปดูที่ปั๊มด้วยเขาจะติดที่หัวจ่ายทุกหัวนะครับเช่นราคาน้ำมันจริง30 บาทหลวงจ่ายให้14 บาทซึ่งหลวงเนี่ยหมายถึงเอาเงินมาจากเปโตรนัสนะแล้วก็ประชาชนจ่ายเอง16 บาทดังนั้นเองเนี่ยมันเหมือนกับประชาชนได้ปันผลจากทรัพยากรของเราในขณะที่ประเทศไทยใช้สัมปทานนะครับก็คือยกทรัพย์สิน เราให้เขาไปหมด เขาก็มาขายเราในราคาตลาดโลก ซึ่งมันเป็นระบบที่สุดท้ายแล้วประชาชนคือผู้รับกรรม ต้องกราบเรียนว่าแนวทางของมาเลเซียนั้นชัดเจนว่าเอากำไรจากทรัพยากรปิโตรเลียมซึ่งมีอยู่ในประเทศเนี่ยเอามาจ่ายคืนให้ประชาชน ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศอันดับ 3 ของอาเซียนในการผลิตก๊าซและน้ำมันนะครับ แต่เราได้ประโยชน์น้อยมาก รวมถึงเราอาจจะเป็นเหยื่อ หรือผู้ที่ต้องรับกรรมในการจ่ายค่าพลังงานแพงด้วยซ้ำไป